สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
เอามามายืนรอคุณไฮค่ะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าคนรถที่คุณเหยียบเป็นรถผมนะ
ใช่เหรอครับอุ้ยพอดีเลยครับพอดีกำลังเจิมให้นะ
อืม โอ้ อันนี้
มันเพิ่งซื้อมาเหรอคะต้องลงอักขระนิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่านี่เป็นนี่เป็นหมอดูมาก่อนนะคะก็เลยดูโง่เฮงให้ได้ค่ะ
อืม อืม
ใช่
คือตามหลักแล้วเนี่ยถ้าคุณขึ้นรถผมเนี่ย คุณก็ต้องขึ้นผมด้วยนะ
โอ้ไม่ได้ครับขึ้นแค่ไฮก็พอค่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ลงครับ รถผม
อืมไม่ได้ลงใช่ไหมคะได้เลยค่ะได้เลย
ใช่ครับ ดีครับผม ขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ต้องต้องเอาคุณไฮมาค่ะถึงจะทำให้ได้
ได้เลยครับ คุณไฮครับ
คุณไฮเขาสลบอยู่หรือเปล่าคะอย่าไปกวนเวลาเขานอนเลยค่ะ
อืมตอนนี้เลยครับนี่อ้าวขึ้นให้ผมดูเลยครับ
เอ้ยอย่าไปกวนเวลาเขานอนเลยครับหึ
อ้าวเริ่มเลยครับ คุณบอกคุณจะขึ้นให้ผมดูผมรอดูอยู่อ้าว
ขึ้นรถใช่ไหมแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขึ้นให้
ไม่อ้าวอืม ไม่ใช่มั้งขึ้นรถอะเอาผมนั่งดูเลยรถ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  ขึ้นขึ้นแบบไหนเอ่ย
ไม่เป็นไรนะคะไม่เจ็บนะ
<coughs> อ๋อ
วันละมีคนบอกโอเคมีระดับ มีระดับ เออ บอกมันไปแกกินอ่ะ
อันนี้คุณเป็นอะไรกับคุณแก่ไฮเหรอครับเนี่ย
มันเล่นไม่
อุ้ยอย่าไปว่าเขาแก่เลยครับเขาเพิ่งโตนะ
งอกไฮแล้วกันนะ งอกไฮ
งอกเหรอครับก็งอกเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม ผมย้อมสีมาครับปกติสีดำเนาะ
อ๋อปกติสีดำอยากงอกบ้างก็เลยย้อมงอกมาเลย
อืม
อ่าแต่คุณคุณอาเขางอกธรรมชาติอะครับ
แก่ครับแก่แล้ว
ใช่เหรอ
แก่แล้วเนี่ยคุณดูไม่ออกเหรอ
อืม ไม่ออกครับเขาดูเขาเขาดูเป็นเด็กตลอดเวลาเลยอะ
ทำไมต้องรออะครับ
รออะไรเหรอคะ
รอยงอกเนี่ย
เขาสลบ
คุณก็ไปสิผมไม่ให้รอ
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ได้
ไม่ได้แลนผม
เอ้า
ไม่ยอม
ขอขอยืนได้ไหม
ไม่ให้
ทำไม
ก็ไม่ให้
ทำไมขอเหตุผลได้ไหมต้องทราบเหตุผลก่อนนะคะ
ฟอแก๊ง
อ๋อฮะฟอร์แก๊ง
ใช่ครับจะมายืนรอรอแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ล่อครับพอดีว่าจะไปช่วยเขาทำงานไง
เดี๋ยว ผมไม่จริงหรอกมันไม่มีหรอกทำทรงกันทั้งนั้นน่ะ
จริงๆครับ ไม่มีหลอกอะไร
ทำงานอะไร
ก็ไปช่วยเขาจริงๆก็ขุดเหมืองไงคะเผื่อมีสตอลง
ช่วยมา
story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขุดเหมืองนี่นะ
อือฮึ
ช่วยมากี่วันแล้ว
ช่วยเหรอคะช่วยมา อ๋อขุดเหมืองอะค่ะเพิ่งจะไปทำวันนี้แต่วันอื่นๆก็ ไปทำอย่างอื่น
ทำอะไรอ่ะ
เยอะแยะค่ะ
กี่วันแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออะไรอย่างนี้เหรอคะก็หลายวันแล้วนะนับเป็นวันได้ก็ประมาณสามวันได้แล้วมั้งคะ
อืม สามวันเหรอ
อือหือ
ไม่นานนี่
อ๋อสามสี่วันสามสี่วันเข้าวันที่ห้าสามสี่วันห้าสามสี่วันประมาณเนี้ยค่ะ
ไปเจอกันได้ไงครับ ไปเดินโง่ๆตรงไหนแล้วเจอกัน
อ๋อ อ๋อ ไปเจอเหรออันนี้พูดได้เหรอคะ
อืม
อืมอยากทราบเหรอคะชุบเขาก่อนไหม
สวัสดีครับบอส
ใครเนี่ยโง่
คิริโตะบอส
โอ้ยผมทรงเฮียอะไรมึงเนี่ย
อ๋อปลอมตัวไงบอส โอ้ตัวกาฟี นี่ใครนะพี่เสียอา
เอาเป็นว่าสามสี่วันอะพอแล้วครับต่างคนต่างอยู่นะ
แล้วปรับวงไม้ผิดปะนะ
อืม อยากให้ต่างคนต่างอยู่เลยครับอยากอยู่กับเขาโอ๊ย
ก็บอกไม่ให้ไง
ขออยู่ได้ไหมล่ะคะ
หึ
มันเป็นที่อะไรกิน
หึ ออดอ้อนใช่ปะ
เขาเรียกอะไร
ไม่ออดอ้อนครับ
เร็วลงไปชุบเร็วๆเขารอนาน
อันนี้ขอ
ไอ้ไฮ
แล้วเนี่ย
หมอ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 
ลงไปดิเร็ว
มึงกำลังจะหน้ามืดตามัวนะ
ๆลงดิลงดิบอกเข็มขัดแล้วลง เร็วๆ
คุณหมอคะขอฉีดยาด้วยได้ไหม
นะครับสักครู่นะ
ขอบคุณค่ะโอ๊ยหมอคะมันเข้ามันเข้าหนูอ่ะ
มึงกำลังจะหน้ามืดนะไอ้ไฮงอก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปมีเงินฉีดดาว
ได้ค่ะ
วันนี้ฉีดยาไหมครับ
ฉีดครับฉีดฉีดหมดเลย
เราอย่าเพิ่งมาเข้าใกล้สิเดี๋ยวโดนมีอีกรอบนะ
อืม
โดนนะ มาครับ
ขอบคุณครับ
เร็วๆ
ฉีดเพื่อครับ
ครับ แล้วใส่บินครับ
มันยืนอยู่เฉยๆมันปวดขาเหรอคะถึงต้องฉีดยา
บ๊ายบายครับ
พูดมากว่ะ
หึ
คิวใหญ่เฮ้ยเร็วๆ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยครับเมื่อกี้ได้ยินอะไรด้วยเหรอ
ถ้าอยู่วันละห้าทีพอนะอย่ามากกว่านี้
นะครับ
เราฉีดยาเร็วน้องเร็ว
อะไรนะอยู่เท่าไหร่นะคะ
ถ้าอยู่วันละห้าทีพอ
อยู่วันละห้านาทีเหรอ
เออ
ถ้าห้านาที
ๆแม่งงอแงแน่เนี้ย
ห้านาที อ๋อได้ค่ะห้านาที
ร้อยครับ แล้วบอกให้ใส่บินก่อนทุกรอบ สอนมากี่รอบแล้ว
บอสจะไปดูไหม
ดูดิใกล้แข่งอะ
พี่เนตอย่าให้หนูดิ
ดูช็อตเมื่อวานก่อนไหมล่ะ
ตายแน่
เออเดี๋ยวก็ดูรอทีเดียวเดี๋ยวทีเดียวเลยใกล้แข่งเดี๋ยวไปดู
ช็อตเมื่อวานเสร็จก็แข่งแล้ว
แม้แต่ไอ้แก่นี่เหม่อคุณนี่ยังยืนโง่เฝ้าเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยืนได้
ทำไมครับหนุ่มโอเคมันหลอกขนาดนั้นเลยเหรอ คุณถึงต้องมาเฝ้า
ต้องเคยเข้าเมืองมาค่ะเราก็เจอเขาคนแรกสเปคสปาร์ค
อืม
เคยฟังเพลงสปาร์คหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เคยครับลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ เอ้ยเรา
เล่าหรือร้อง
ร้องเออถูกต้องร้องมา
นึงนะคะขอหาเนื้อก่อน
อืม ชอบจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะบอส
เขากำลังจะร้องเพลงให้กูฟังน่ะ
อ่าไปไปฟาร์มกันเลยไหมครับไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปไหนเนี่ย
หรือว่าต้องคุยกับแก๊งก่อน
อะไรอะ
คุยกับคนเหรอครับคุณหงอกคุยกับคุณอาอยู่
ลองสิกูจะฟังตอนนี้แหละ ลองสิ
คุณหงอกแป๊บนึงครับคุยกับคุณอาอยู่
คืออะไรอันนี้คืออะไร
คุณงอกอะฮะ
อะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
ไม่รู้
อะไรอะบอส
ไม่รู้ครับ
คือภาพแรกกูออกมากูจะเบิกรถใช่ไหมแล้วกูเจอผู้หญิงอะยืนอยู่บนรถกู
อืม
กูก็ไม่โอเคกูก็ถามว่าเออมันยืนบนรถกูได้ไง
อ๋อ
เขาบอกอ๋ออ๋อบอกมารอมารอเซ
ไอดีแหละ
หนึ่งหนึ่งสามสอง
ฮาย
ทะเบียนสองหนึ่ง
ผมครับ
อันนี้คืออะไรน้องสาวเหรอหรือลูก
สามนะ
ไม่ใช่ลูกครับไม่ใช่
เฮ้ยผมถามเซฮายครับคุณผู้หญิงอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่บอส
ไอ้ผมคุยกับคุณเซฮายครับเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วคืออะไรเอ่ย
ไอ้นี่ไงเขาเป็นสภาไอสภาสตาร์สตาร์ทามไง ที่เราไปแข่งอ่ะ
อ๋อไปปิ๊งไปปิ๊ง
อ๋อแข่งด้วยเหรอคะ
ไปปิ๊งกันที่นู่นเหรอหรือไง
ไม่รู้ครับไม่รู้
สปริงปึงปังที่ไหนล่ะครับคุณผู้หญิง ไหนลองให้ฟังหน่อยสิ
เอาเล่าไปแล้ว คนนี้อยากรู้เยอะเนาะ
อันไหนจะร้องให้ฟังอะครับร้องให้ฟังหน่อย
อ๋อท่อนหนึ่งใช่ไหมแป๊บนึงนะหาเนื้อก่อน
เฮ้ยหนึ่งเพลงไปเลยดิ เฮ้ยนี่ผมให้คุณยืนแลนผมก็บุญแล้วนะเอาไงวะ
โอ้ถ้าให้ขนาดนั้นอืม
<laughs>
คุณคะเราไปฟาร์มกันไหม
ร้อง
อืม
ลองให้บอสฟังหน่อยก็ได้
เออเป็นอะไรอ่ะ
เอางี้เอางี้คุณคุณไฮเขาขอ
บอสจะ
เขาขอก็ยอมยอมเพื่อคุณไฮสักครู่นะคะคุณไฮ
มึงถลำลึกแล้วหายเอ้ย ยั้งมือหน่อยนะ
อยู่กับผมไม่มีเหนื่อยครับ
แล้วเขาช่วยมึงฟาร์มจริงปะวะ
อะไรนะ
เขาช่วยมึงฟาร์มจริงเหรอ
นะคะเขาบอกว่าไม่ต้องช่วยครับไปยืนเฉยๆก็ได้
โอ้โหไรประโยชน์จริง
มีประโยชน์ครับยืนให้กำลังใจทำไมหรอไม่มีกำลังใจเหรอครับหึ
ๆผมไม่ได้ฟังเพลงไหมครับวันเนี้ย
ขอหาเนื้อแป๊บนึงได้ไหมครับพอดีไม่ค่อยร้องให้ใครฟังคุณไฮเขาบอกก็เลยร้องให้ฟัง
ดีครับดีครับ <coughs> เอาเริ่มเลย ตัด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  มึงไปเจอ ของเล่นชิ้นนี้ที่ไหนไว้ไฮ
อะไรนะครับ
ผมไม่ใช่ของเล่นครับผมเป็นของอร่อย
อ๋อมึงไปเจอมึงไปเจอเขาที่ไหน
เจอตอนไปแข่งกับเสียไม่ได้
แล้วมึงแซวเลยดิแซวไหม
ทักทักเฉยๆบอส
ไหนทักไงทักให้ดูหน่อย
สวัสดีครับสภา นี่อย่างนี้
แค่นี้ผมก็ตามเขามาที่นี่เลยครับ
โอ้โหพูดแค่เนี้ย
ใช่ครับทำไมหรอ
หน้ามืดจริงๆเลยว่ะ
เราห้ามจีบผู้หญิงก่อนครับ กดแก๊ง
ก็เลยไปยั่วเขามา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจีบเอง
นั่น
เจอไหมครับ
<laughs> หายของเขา
ขอร้องเพลงพอไหม
ไม่รู้เลย น่าจะเพราะ
อุ้ยนี่ครั้งแรกเลยเหรออุ้ย
ไม่มีไอ้นี่อ่ะไม่มีดนตรีให้ด้วยอ่ะมันเป็นร้องสด
สดเลยอืมมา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 เอาอ่ะ
สดเลยเหรอ
<coughs> แค่คือหูรอละ
ทดสอบเสียง
ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
อืม
ครั้งแรกเลยนะครับคุณอา
โอ้ยร้อนว่ะเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ หืม หืม อันนี้ร้องแบบกระซิบหรือเปล่าครับ ปวดหัวเลย
เหม่อเขาเหม่อแล้ว
โดนโดนหลอกเหรอ
เพลงเพราะมาก
ไว้ใจไม่ได้นะ
ดูแข่งดีกว่าบอส
ไว้ใจไม่ได้นะไฮคนเนี้ยเตือนไว้ก่อนเลย
โอเค
อย่าอย่าหลงเยอะหน้ามืดไปหมดละ
บอกไอ้บ้าดีกว่านู่นน่ะไอ้ล้าหน้ามืดจริง
เฮ้ยมันเดินถูกทางกันละ รู้มือกันอยู่แล้วเนี่ย